สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยค่ะ YouTube อีโบบ้า สาระเกี่ยวกับรถยนต์ผ่อนติดแบ็คลิสต์ออกได้ค่ะ อ่าวันนี้โบขออนุญาตแนะนำนะคะโตโยต้าท้ายโด่งระบบแก๊ส LPG นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะคะ ภายในเดิมๆค่ะ โบจะปล่อยแบบไม่ต้องเก็บงานนะคะ ปล่อยให้ทุกคนได้ไปทำกำไร หรือว่าเอาไปใช้กันแบบราคามอเตอร์ไซค์เลยนะคะ เริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทค่ะ โบปล่อยให้ประมูลกันนะคะ โบจะปิดอ่าในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่ สามสิบเนาะโบจะปิดวันที่สามสิบนะคะ พฤษภานะคะ ตอนเที่ยงเที่ยงครึ่งนะคะ ราคาเท่าไหร่เท่านั้นนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยค่ะ โบขายนะคะ สองหมื่น บาทค่ะ ใครพอใจใส่ราคาเท่าไหร่ใส่มาเลยนะคะ บิดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ โบจบให้เลยนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะคะ มาลองขับดูก่อนได้ค่ะ ตัวนี้เป็นโตโยต้าท้ายโด่งเกียร์ธรรมดาระบบน้ำมันบวกแก๊สนะคะอ่าคุณสามารถมาลองขับได้เลยเดี๋ยวโบพาไปชมภายในนะคะ ใครที่อยากจะฟังเสียงเครื่องหรือว่าอยากจะให้เราลองสตาร์ทเปิดเครื่องให้ดูเนี่ยทัก ไอ ดี ไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หก ด้านหลังเป็นรอยใส่เหมือนเหมือนใส่ไอปีกหลังมานะคะ เรียกไม่เป็น <laughs> นี่นะคะ ภายในนะคะ อ่า เอาไปเก็บงานนะคะ เอาไปทำกำไรได้นะคะ ไปใช้ก็ดีค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หก สำหรับคนที่ใจร้อนนะคะ ก็โทรได้เลยค่ะ โทรโดยตรงได้เลยนะคะ คันนี้นะคะโบเปิดที่ สองหมื่น บาทค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ใส่ราคากันเข้ามาได้เลยค่ะ จบที่ใครก็คือคนนั้นเลยค่ะ รับเล่มรถพร้อมชุดโอนนะคะ มีอ่าใบโอนลอยให้พร้อมนะคะ ท่านไปโอนได้เลยค่ะ โบเปิดที่ สองหมื่น บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ